แตนแตนแต่รารารารัน จะทำอะไรเดี๋ยวดูเอาเอง
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ 18 เรียนจบม.6 ก็คัดเลือกพอดี
กิ้วกิ้ว มีดนตรีบรรเลงด้วย อยากกินข้าวหลาม ทุ่งโอท็อปโอท็อปแต่ไม่เคยก่อม็อบ เพราะผมมีความกลัวเกรง ทำตัวนักเลงอยากรู้ใครอยู่เบื้องหลัง ออกไป ไอคนขี้โกงออกไปเลย เพลงลูกทุ่งโอท็อป อยากกินข้าวหลาม บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ เลือดเนื้อวิญญาณไม่รู้ว่าเสียเท่าไร เพื่อรักษาแผ่นดินชาติไทย แล้วเหตุไฉนลูกหลานไทยต้องฆ่ากันเอง ผมเป็นลูกทุ่งโอท็อปโอท็อป แต่ไม่เคยก่อม็อบ เพราะผมมีความกลัวเกรง รู้สึกเสียใจ ใครฆ่ากันเอง <laughs> จำเนื้อไม่ได้ เพลงเยอะแยะ รู้สึกเสียใจคนไทยที่ฆ่ากันเอง ทำตัวนักเลง อยากรู้ใครอยู่เบื้องหลัง ออกไป ไอ้คนขี้โกงออกไปเลย อยากกิน ข้าวหลาม จะทำเอง เคยทำไหมไม่เคยทำ แต่ว่าร้องรำทำเพลงนี่ร้องมาเลย30 กว่าปี ซาวดนตรีก็หมดไปชื่อเพลงว่าลูกทุ่งโอท็อป ซาวเขานะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ถ้ามีโฆษณาให้ท่าน เพื่อนๆทั้งหลายแหล่นะจ๊ะช่วยดูด้วย เพราะว่าโฆษณาจะเป็นยาชูกำลังให้กับเจ้าของช่อง อ่ะ อันนี้ เขาเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆ นี่ทำใหม่เพิ่งลองวันนี้ เอาแบบโบราณนะ นี่เอาสีบ้างพอ คุณผู้ชมข้าวหลาม ข้าวเหนียวล่ะนู่นอยู่หลังบ้าน เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว มันจะใช้เวลานานไป เอามาทำอะไรมาบีบ คั้นมะพร้าวเสร็จแล้วก็ ปลักภาษาเขมรเขาเรียกปลักแล้วก็ยัดใส่นี่เลยนี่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  เอาแค่นี้พอ สีบ้างข้าวหลามสดๆจากสวนไผ่เราจากสวน ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ นี่คือข้าวหลามจ้าอยากกินข้าวหลาม ต้องดำเนินการเองแตนแตนแตนแต่แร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 นข้าวหลามจ้า